หลังฉันมีให้เธอได้พิงผ่อนคลาย ตักฉันมีให้เธอได้นอนพักกายฝ่ามือของฉันมีไว้ประคอง เมื่อเวลาที่พลั้งที่พลาดไป ไม่ต้องกลัว ฉันไม่เคยห่างเธอ ไหล่ฉันให้เธอเกาะไว้เมื่อเธอต้องการ วันไหนที่เธอเหนื่อยใจและกายเหลือเกิน กับการเดินทางที่แสนยาวไกล กับอะไรที่ต้องเผชิญ ไม่ต้องกลัวฉันยังอยู่ทั้งคน จะไม่ไปไหนเลยฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ อ้อมแขนฉันมีเอาไว้เพื่อคอยปลอบใจ อกฉันมีให้เธอมาซับน้ำตา ตั้งแต่ในนาทีนี้เรื่อยไป ไม่ว่ามีสิ่งไหนเข้ามา ไม่ต้องกลัว เพราะฉันยังอยู่ทั้งคน จะไม่ไปไหนเลยฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ ไม่ไปไหนเลยฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ อยู่ด้วยกันไปมีฉัน และเธอ ขอบคุณครับ นะ จะร้องไห้ <laughs> นะก็ นะ ครับก็ ขอบคุณครับผมตลอดเวลา4 ปีที่ผ่านมา ก็ขอบคุณครับผมที่ทุกๆครั้งที่เรากลับมาเจอกันก็จะมีบรรยากาศที่ผมตัวผมเองรู้สึกว่ามันเป็น ที่ที่ปลอดภัยของผมเสมอครับเวลาผมจะทำอะไรอยู่กับทุกๆคนอย่างเงี้ยผมรู้ว่าทุกๆคนมีสิ่งที่ดีๆแล้วก็ความหวังดีที่จะมอบ กับ Ron เสมอนะครับแล้วก็ บางทีผมก็คิดว่าตัวผมเองก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่า ทุกๆคนก็รักในตัวผมแล้วก็รักในสิ่งที่ผมเป็นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดการเดินทางที่มันยาวนานมากตั้งแต่ผมเป็นเด็กที่แบบ ไม่มีอะไรเลยจนวันนี้ผมเริ่มมีโอกาสได้เข้ามาทำงานในตรงนี้แล้วก็ คือ อบอุ่นครับผมแล้วก็อุ่นใจทุกครั้งที่ถ้าเกิดผมทำอะไรไปแล้วผมรู้ว่าถ้าเกิดผมไม่มีกำลังใจหรือผมต้องการกำลังใจเนี่ยผมจะรู้ว่าจะมีทุกๆคนมีป้ายไฟสีสวยๆมีแบบกำลังใจที่ส่งให้กับผมเสมอยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่กับผมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปผมจะตั้งใจทำงานแล้วก็จะพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆเพื่อทุกๆคนแล้วก็เพื่อตัวเองด้วยครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ตัวเบ้อเร่อนะร้องไห้เป็นเด็กขนาดนั้น นะครับครับเอาล่ะตอนนี้นะครับเดินทางมาถึงบทเพลงสุดท้ายกันแล้ว ไม่เอาก็ไปจ้าง Ron ใหม่เดี๋ยวจะเล่นมาร้องใหม่ นะ อ่ะ ซึ้งๆอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอใส่เอสก่อน